สวัสดีครับ Sangvian พากินพาเที่ยว มื้อนี้ มายามยามยามหยังก็ยามไส้ติ เออมายามไซกุ้งไซซิ้ง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าสิเป็นจังไดตอนมาใส่บ่ได้ บ่ได้มาเบิ่ง มายามอย่างเดียว
หลังแรก มีกี่แต้ม
เห็นมือหมานมือหมาน
ฮะ ไม่มีเลย ฮะ
ไม่มีสักกระแตบ
เพราะว่ามันไม่ชอบปลาร้าเลย
อันนี้คือ ข้องอีสานเขียว
แห้วออกไปแล้ว
ไป ดูดู มีติดป่ะ
ไม่มีแต้ม
อ๋อเงียบเลยตัวนี้ เงียบไซซิ้ง หาอยู่หากิน อันแรกบ่ถือครับ
เร็วตัวเร็วเร็ว
มีจักมีจักอัน
แปดหลังครับแปดหลัง
หลัง มาเบิ่งกันว่าแปดหลังสิได้จักตัว นับตัวได้ <laughs> หลังที่สอง โอ้ สะเทือนเลยกล้องก็ได้ ยางว่า โอ้ยหลุด
ฮะ
มันมีกุ้งทอดเมื่อกี้ยกออกมากุ้งเต้นออกมา
เอ้า
มันคือเต้นออกได้
รูมันใหญ่ อันนี้มันใช้ใช้ใช้บิ๊ก
เอาอย่างใส่ให้มัน
นะครับ
อาหารมันมันอย่าง
ข้าวจี้ ข้าวจี้ปลาแดก
ใส่ปลาแดกน้ำ
ครับ
มันถือกินต่อแดกอยู่นี่มันว่าเขาเลยนี่ หลังที่สองผ่านไป
เดี๋ยวตกเป็นด้วย
ได้
สองสามโมงพันเลยไปวัดทั้งเจ็ดแล้ว
มันสิไปถือหลังที่แปด ยังตกเบ็ดก่อนติ
ไปด้วย อ้าวกี่แต้ม
แต้มเดียว แต้มเดียว ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
โอ้ เอ๊ะ
แต้มเดียว
โอ้
จบ
นี่เป็นไซส์เดียว
จบ
แนมบ่เห็นเลยกล่องซองแนมบ่เห็น โอ้นั่นไงหนึ่งตัวครับตึงตัว <laughs>
หนึ่งสองสาม
เมื่อเกาะอีกตามเคย
มามักปลาแดก
หน้าพี่กันนึง
ฮะ
นายกันนึง
วางไว้เลย กี่หลังแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
ข้างในกันนึงรู้ไหน
กุ้งมันบนนี้ ตอนนี้เราก็ว่าไม่ค่อยมีกุ้ง แต่ก่อนเราใส่ขายเลยเป็นร้อย เอารายงานผลการประกอบการด้วย
ตามเคย
<laughs>
แห้วตามเคย
โอ้ตุบ ตุบบอกว่าโอ้ไม่หมานเลยอุตส่าห์สุมไฟใส่กูเมื่อวาน
แห้วตามเคย ไปต่อ
โอ้ยแสดงว่ากุ้งนี่ว่ามักปลาแดก
หมดประแดกไปครึ่งปู
ต้องใส่ระบอก ไอ้บอกยังได้เต้น
หาที่ให้ ลงทางไหนต้องมีที่
มันอันนี้มันเส้นปลาโดบ่มันเส้นกุ้ง
อันใหญ่
อืม
ตามเคย
เซียนปลาโดมาหากุ้ง ไม่มี
เงียบกริบ
อีกไกลตรงนี้อีกสองหลัง สองหลังนี่อาจจะนับแต้มได้เพราะมันมีซ้ายขวา
มื้อนี้สามสิบเอ็ด ธันวานะครับเด้อ อากาศ พอดีพอดี อากาศยามเช้ากำลังดีกำลังเย็น อันนี้ก็ธุรกิจมืด ปิดปิดไปก่อน ปิดกิจการไว้ก่อน ช่วงนี้ปีใหม่
อ้าวสองสองหลังนี่มีลุ้น
แสดงว่ามันออกได้ติ <laughs> กุ้งตัวน้อย
คุ้มน้อย
<laughs>
โอ้ยส่องอะไรขนาดนั้น นับนับแต้มเหรอ
สองแต้ม ปลาตัวหนึ่ง
<laughs> ฮะ
ปลาตัวหนึ่ง
ปลาอะไร
ปลาลูปลาหน่อย ปลาชิว ปลาชิวตัวหนึ่งกุ้งตัวหนึ่ง
โอ้มันก็ตัวน้อยเกิน <laughs> ประมาท
ปลามัดปลามัด
นี่ที่ใส่สารแล้วบาดเป็นคนลงท้องแล้ว เอาน้อยแม่นมาดัน
สร้างนี่บ่เคยมาเบิ่งจักเที่ยเดะนี่
ฮะ ต่างเพิ่น
บ่
นี่นะ มันเป็นคลอง
หากุ้งบ่ได้ก็สิหาเบิ่งปลานำติ
สุดท้ายท้ายสุด หนักกว่าเมื่อวาน
แมน หัวหันเบิกกว่า
โอ้ มันมันไม่มันไม่กินปลาแดกเว้ย <laughs> เมื่อวานใส่งาปลาดุก เมื่อวานใส่เงี้ยหัวอาหาร วันนี้ใส่ข้าวจี่กันปลาร้า
<laughs>
ปลาแดกตั้งตก
กุ้งบ่มักปลาแดกจำไว้ อืม
<laughs>
นี่ลองมึงตกปลาจักหน่อย ปลามีบ่ผู้นี่
โอ้มันโยนไปเลยเลยฝั่งนั่นแหละ
มัน มันมีปลาคอมันสิแล่นนำบ่พุ่นน่ะมันสิขึ้นบ่
มันมีเจ้าถิ่นอยู่ในซุปด้วยเนี่ยตัวใหญ่ แต่มันมีจะใส่นี่ดิ
มัน มันสิตกใจแง่แหละมันโตบ่ทันใหญ่เห็นสิดลงไปตกใจอะ
ปลาตัวเท่านี้
อืม นั่น
เฮ้ยว่าถือกันว่าถือ กันว่าถือ
มันขับมาถึงเลยเหยียบไปโดนหัวมันกระโดดแล้ว
กันว่าถือ
<laughs>
กันว่าถือ
มันตกใจว่ากันนะ มันบ่ได้กัดอะมันตกใจ
เอา
กันว่าถือมาดึงบึกบึกบึกอยู่
เจ๊ง โอ้คือแบบนึกว่านึกว่าไปโดนหัวมันกระโดดตก
เออ
กันว่าถือ
อาทิตย์เอเตเตโอ้ยปลาตาบอด
แม่นแล้วอย่าอยู่ทางหนึ่งปากกัดทางหนึ่ง
ใส่นี่มันสิกัดถือก็ติดปลา
ถือ เหยื่อรุ่นน้อยสุดน้อยแล้ว น้อยสุดน้อยที่เหยื่อน้อยแล้ว
เซียนปลาโดมาหาปลาคอกัง
เป็นปลาโดได้แล้วเนี่ย ออกมาตั้งตีห้า
ปลาโดมันบ่ย้านเหยื่อเนาะ เห็นเหยื่อมันก็แล่นใส่โลดอันนี้ก็
แบกมายังพี่
บ่เคยพ้อจักเทื่อเนาะ
มันหลากไปหัวกันนะสิ
เออ
ปกติเคยกินแต่เขียดอีน่า
เออ อิหยังน้อมาตดจ๊อบตดจ๊อบใส่นี่มันก็ตกใจมันก็ย้านตั่ว ปลาค่อน้อย ปลาโดมันก็แล่นใส่โลดแหล้ว
ก็คือปลาโด ปลาโดนี่ตียังไงก็ได้ ที่เรา เราจะได้ ใส่ใส่ใหญ่ใส่หน่อย ปลาโดนี่ตกง่าย แต่ถ้าตกยากก็ยากเลย ไม่ได้เลยอ่ะ
ตอนนี้ก็บ่ทันประสบผลสำเร็จนะครับเนาะอ่าแล้วก็สิก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อนี้ก็บ่หมาน บ่ได้กิน สิ ปลาแดกหมดไว้นี่ <laughs> ก็ไปกินปลาแดก <laughs> เออ
เครื่องปุ๊บ
นะครับครับขอจบคลิปส่ำนี้ก่อน